ตำรวจจึงสอบถามว่าเอายาบ้าไปซ่อนไว้ที่ไหนแต่นายบอลไม่ยอมตอบได้แต่พยักหน้าเวลาพูดก็พูดไม่ชัดเหมือนอมอะไรอยู่ในปากท่าทางมีพิรุธทีแรกนึกว่าเคี้ยวหมากฝรั่งตำรวจจึงบอกให้อ้าปากขึ้นทำให้พบของกลางยาบ้า สิบหก เม็ดในซองพลาสติกใสซึ่งถูกเคี้ยวจนแตกภายหลังคุมตัวมาสอบสวนยังโรงพักพร้อมของกลางก่อนแจ้งข้อหาความผิดตามพรบยาเสพติดส่งพนักงานสอบสวนสภ.กุมภวาปีดำเนินคดีตามกฎหมาย ต่อมาเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวเดินทางมาที่ห้องสืบสวนชุดพญาแขสภ.กุมภวาปีพบกับจ่าสิบตรีพงศธรอาสานามหรือจ่าแม็กพบหมู่สสสภ.กุมภวาปีได้เปิดคลิปขณะเข้าจับกุมตัวในบอลพันดอนให้ผู้สื่อข่าวดูพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ที่เพิ่งเคยเจอตลอดการทำงานมา สิบสอง ปีและเป็นประสบการณ์ในการทำงานที่รอบคอบและชิงไหวพริบกับคนคนร้ายหรือผู้ต้องหาที่มีลูกเล่นไว้คอยโกหกหลอกลวงตำรวจอยู่ตลอดเวลาหากจับไม่ได้คาหนังคาเขาโดยเฉพาะของกลางที่นายบอลพันดอนอมเอาไว้อยู่ในปากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ จ่าสิบตรีพงศธรอาสานามหรือจ่าแม็กพบหมู่สสสภ.กุมภวาปีเปิดเผยว่าทางเราได้รับแจ้งจากสายลับว่านายบอลพันดอนยังมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหลังเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ประมาณสามเดือนในข้อหาเสพและครอบครองยาบ้าจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาให้รับทราบและได้สั่งไปตรวจค้นจับกุมตัวที่บ้านตามอำนาจของเจ้าหน้าที่ปปส.โดยพบว่านายบอลอยู่ที่บ้านแฟนสาว โดยเจ้าหน้าที่พยายามตรวจค้นทั้งบ้านแฟนสาวของนายบอลรวมทั้งบ้านของนายบอลเองกลับไม่พบของกลางยาบ้าตามที่สายลับแจ้งมาขณะที่ตัวนายบอลก็ค้นไม่เจอเช่นเดียวกันสอบถามนายบอลเอาแต่พยักหน้าและที่ปากเหมือนเคี้ยวอะไรบางอย่างคล้ายกับเคี้ยวหมากฝรั่งจึงบอกให้อ้าปากจนพบยาบ้าห่ออยู่ในถุงพลาสติกใสสองห่อเล็กจำนวน สิบหก เม็ดถูกเคี้ยวจนเม็ดยาบ้าแตก ทั้งนี้ถือว่ายังโชคดีที่ถุงห่อยาไม่ฉีกขาดมิเช่นนั้น หากกลืนยาบ้าลงท้องในปริมาณดังกล่าวก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลเพื่อล้างท้องเนื่องจากเป็นอันตรายถึงชีวิตเบื้องต้นนายบอลให้การรับสารภาพว่าซื้อมาจากเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกันในราคาเม็ดละสามสิบบาทมาเสพไม่ได้ขายส่วนแฟนสาวของนายบอลตำรวจแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดเนื่องจากตรวจปัสสาวะมีผลเป็นบวก